โอเคแล้วครับวันนี้จะมาดูไอ้ไอ้นั่นเนี่ยอีอีควานั่นเนี่ย มาดูกันว่ามันจะเก่งมากแค่ไหนถึงมันจะมีห้าเฟสจะคุณสามารถจัดการมันได้ถึงคุณจะแพ้มาหลายโลกก็ตาม กูเจอมันแน่เหี้ย ต้นต้นหนาวกูกูเหยียบมึงบ่อย Finding bose Boss กูจะกูจะชนะเพราะกี่นาที ชั่วโมงปะ มึงมานี่มึงจะเอามาทั้งมวล บอสที่ยากก็ที่สุดใช่ไหม โอ้ เฟด ขนาดแรกตามันเลย กินปาก โอเคจากกัน ต้องวางไว้ประหยัด ไม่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  ไม่กูต้องเก็บรถแต่ยากูไว้ เอล อี เอล อี เอล อี โอเคจากการมันจากกระตุกโอเค กินปาก จับ มาเลยมันจะกินอะไรกันนักหนา เฟสต่อไป ไอ้ไปอีกเลยนะ ไอ้แม่งเนี่ยที่กูเกลียด กินปาก หยุด ที่น่าคือ หัวใจ เฮียมึงจะมาเลยเหรอ มึงปล่อยมึงตั้งใจขยันมาก อัปเกรด เฮ้ยมึงกูผ่านไปแล้วนะเฟสสอง เฮียมึง ยี่กูได้มึงบนลูก ยิง ยิงปาก ยิงปาก มึงไม่แต่งจะมาตีเฟรมก็มาเลยดิ ว่างมาตีเฟส อีเอียนไป หยุด ตอบ เอีย มาแล้วมันเรื่องจริง ไม่ก่อน เออจบไม่สวยเลยอ่ะ ยิงมันเข้าไป ลุมยิงมัน เร็วๆเข้า ผมก็เปลี่ยนไปไกลแล้ว เร็วเข้ากูได้ใจรุ่นพ่อมึงแล้ว เร็วๆเข้ากูสกัดมันไว้อยู่ ยิงยิง Finding bose ยิงมัน ยิงมันเข้าไป ยิงไป เย้ มึงจะเอาไปทั้งวงเลยเหรอมึงจะเอาไปทั้งวงใช่ไหม บอสเฟนบอสนี่ไม่ค่อยยากแต่ ความจริงแล้วกูแพ้มาหลายรอบ เราไปทั้งวงเหี้ย